เอาวันนี้ก็บอก Dead by daylight อี พี หนึ่ง
What the hell?
คิดไม่ออกก็ใส่ อี พี ไป
What? Shooter แล้วกัน โอเค เดบี อ่าตกลงนะอ่าน่าจะอัดในอ่าจะตัดต่อในไหนอ๋อ
โมโบบี้ <coughs> เคยใช้แล้ว
โนโบบี้ อ๋อ
ไปดูเขาตัดต่อ Dead by daylight มานะเหมือนเขาจะถ่ายแค่พวกไฮไลท์เกมเฉยๆเออก็คือถ่ายในเกมเลยไม่ได้แบบใส่อะไรเลย แต่ถ้าลงทุนหน่อยก็ใส่แบบฟอนต์ข้อความไปตอนเวลาพูด
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายแค่ในตัวเกมเฉยก็คือเหมือน
เออจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีชื่อคลิปอ่าเดดบายชิวๆแล้วกันเนาะ
ชิวๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปิดมาไอ้สัสฆาตกรเก็บหมด
ไอ้แขนมา
ชิวๆไอ้เหี้ยเปิดมาฆาตกรเก็บหมด
ชิวไหมเออชิวเนี่ยแป๊บเดียวเกมก็จบแล้วเนี่ย
ฝั่งใครจบครับ
เฮ้ยเออเราจบเกมไงเออเราออกประตูได้เออเราต้องคิดในแง่ดีดิ โอ้แขนนี่
สองคำว่าแขนสองคำว่าแขน
อะไร
เอ้ยไม่มีอะไร อ๋ออันนี้ตัวฆาตกรปาขวานเว้ย หรือว่าชิวๆไหมครับตัวนี้
ปลาขวาน่าจะง่ายอะแต่ถ้าฆาตกรเล่นเก่งก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่เอ่อแต่อย่าเจอไอ้นั่นแล้วกันเอ่อ นางพยาบาลเอ่อคนเล่นเก่งๆอ่ะ
ในพยาบาลอ่ะส่วนใหญ่อะ จะมี perk แบบฮิวเว้ยก็คือมึงมึงฮิวแบบพลาดเมื่อไหร่ฆาตกร <laughs> เดินไปหามึง หรือหรือไม่ก็ฮิว
ว้าไปด้วยนะว้าไปด้วยนะว้าฟันด้วยนะ
หรือไม่ก็แบบเออถ้ามึงฮิวพลาดไม่ใช่ถ้ามึงฮิวใกล้ๆมันอ่ะก็โดนเหมือนกัน แล้วด่านเหี้ยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ด่านนำนำเป็นคฤคฤหาสน์เลย
เราต้องเป็นคนดีศีลต้องเป็นคนดีศีลธรรมไว้นะ
อันนี้มีอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช้อัดคลิปอยู่
โอเคบอกเลยว่า Dead by daylight ชิว
บอกเลยว่าไอ้น้ำมันพูดคำหยาบไปได้แล้วหนึ่งคำนะครับ
ๆเป็นอะไรสีสัน ไม่ซีเรียสหรอก อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะ
อ่า มันต้องตั้ง rate ที่สิบแปดบวกป่ะเนี่ยเนี่ย เกมมันก็ rate
ต้องตั้งต้องตั้งอยู่แล้ว
โอ้โหเชี่ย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 เข้าหมดเลยนะ
ถ้าตั้งถ้าไม่ตั้งก็เป็นก็ต้องมือก็เป็นคลิปวิดีโอของเด็กเท่านั้น ต้องตั้งเป็นสิบแปดขึ้นไป Dead by Daylight มันก็ต้องเห็นเลือดแบบว่าวะมึงไม่ตั้งมันก็แปลกแล้ว
เชี่ยด้านหลังเลยโอ้โห
อยู่ข้างหน้า
ไปตรงนี้เลย
ยี่เจ็บมันปาขวานใส่กูเนี่ย มันไส้
ไม่เจอหรอก <laughs> ไม่โดนไม่ไม่โดนได้ไง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเจอไฟฉายแม่งไปฆ่าผีดีกว่า
โอ้โห
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย ไอ้กูไปลองไปดูเขาเล่นเอ่อไฟฉายมาแล้วนะเหมือนเขาจะต้องแบบ ไปพลิกไอ้เนี่ยพลิกตัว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 ไม้อ่ะพอฆาตกรสไตล์ก็ส่องไฟฉายไปตรงนั้นเลย
เอ่อคือว่ามันต้องส่องเร็วหน่อยอะ มันต้องส่องในระยะพอดีอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนไปช่วยนะเครื่องอยู่ตรงนั้นพอดี
โอเคได้ได้ได้ จับตาผม
เดี๋ยวกูปั่นไฟก่อน โอเคไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว มึงจะมาก็มาไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นหนุ่ม
น่าจะไปหา
แล้วมันตามเราอย่างเดียวเลยอะ ไม่สงสัยจุกเก่งอ่ะเอ้ยโห
เดี๋ยวปั่นไฟก่อนเอ้ย Dead by Daylight ชิว
ชิวมาก มันไปแขวนที่เดิมเลย
ๆดีหลุดดีหลุด
ไม่น่าหลุดอ่ะ
มันอืมอยู่ ขอปั่นไฟก่อนนะเดี๋ยวไปช่วย
ได้เลย
เดี๋ยวไปปั่นเดี๋ยวแม่งเกมจบช้า
เฮ้ยจะมาช่วยเลยเหรอ
เดี๋ยวกูส่งสัญญาเดี๋ยวกูส่งตำแหน่งให้ มาหากูมามาหากูมา เฮ้ย กูเจออนุสาวรีย์ แล้วถอดออก
โอ้โห เหมือนมันรู้อ่ะเหมือนมันรู้อ่ะ
อีกแก
ตายละโชคดีหนุ่ม
Dead by Daylight ชิว
เออชิวนี่แหละเออ เออ
แม่งเฮียโดนแขวนทีแม่งมีอิม
คืออ่าคือคือ
แพคเลย
โอเค อ่าเดี๋ยวไปดูตอนตัดต่อนี่หาแน่นอน
แม่งทำเพลงอยู่นั่นไหนเฮียก็รำคาญนั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนกัน
มันไม่อ่าไม่ตามใครอ่ะมันตามเราคนเดียวอ่ะ อ่าคือนัดใช้ไฟฉายไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ใช้ เดี๋ยวเรากู ยังไม่รู้วิธีใช้เลย
ตรงนี้คือฆาตกรอยู่บ่อยนะ แต่ว่ามันน่าจะตามเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะ
ไม่ต้องห่วงกูมีไฟฉายมหัศจรรย์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูเดินกูเดินแบบบอทดิไอ้เหี้ย กูจะเดินแบบบอทเลย เฮ้ยเฮ้ยไฟฉายไฟฉายไฟฉายมหัศจรรย์ไฟฉายมหัศจรรย์ไฟฉายไฟฉายมหัศจรรย์ไฟฉายมหัศจรรย์ไฟฉายมหัศจรรย์
ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยนัดมันต้องเข้าไปในระยะก่อน
ไอ้เหี้ยโดนกู ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันอยู่ในระยะหนึ่งอ่ะถ้าใช้
มามาดิมาดิมาดิ
หลบหลบ
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่
หมดแล้วหมดแล้ว
เออนัดมาตามมาตาม <laughs> ตามเรามา
ยังก่อนยังก่อน
โอ้โหแล้วอะไรอีก
โอ้ยลัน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  หมุนเลยหมุนปัดไปเลย คือให้สุด
เขียนยังไง เฮ้ยเฮ้ยยังโหดเลยคนนี้ เฮ้ย
วิ่งดิครับวิ่งดิครับวิ่งดิครับมึงรออะไรกัน
โอ้โหเขียนได้โหดมากเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ขวางเพื่อนเด็กก็
ผมเหลี่ยมครับ
หนูเอ้ย
เฮ้ยทางนี้ทางนี้เว้ยทางนี้ทางนี้แม่งมามา เฮ้ยมึงตามกูมึงไอ้เหี้ยไอ้สตีน ไอ้งานสตีนมึงตามกู
เป็นลงไม้ขวางเพื่อนเด็ก
โอ้ยไอ้เหี้ยมันมาอีกทาง เฮ้ยปาขวานะดิมึงจะปาใช่ไหม
นัดอ่าคืออ่าคือแนะนำให้ลงไม้แล้วก็จู้แบบนั้นนะเออก็จู้แบบนั้นนะ
มามามาจุกจุก
สีม่วงเลยใช่ไหมลูกโอ้ไม่เอา
จู้ไปหาเพื่อนอีก
เฮ้ยแม่งรอด ไม่งั้นกูจุกเก่ง
จู้ไปหาเพื่อน
ไอ้เหี้ย ของจริงเว้ย รอไปหาเพื่อนเว้ยของจริง
เร็วจริงๆเลย
อีนะเมื่อกี้แม่งเดินผ่านกู เอ้ย
เออแต่ว่าก็มีแต่คนเล่นเก่งๆมากเลยนะ
เดี๋ยวให้เพื่อนฮิวกัน เฮ้ยตัวอเนกประสงค์
เออคนคนนี้เขาก็เล่นเก่งกันนะ
อืม
อีกคนอะไร
เยี่ยพอสมควรเนี่ย
เล่นเก่งอะไรเนี่ย
กูก็ไม่รู้แม่งอยู่ไหนกัน มึงหนีก่อนมึงหนีก่อนมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาเว้ย
โอ้โหสุดยอดเลย
โอเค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  ตัดล่วงละล่วงแล้วมึง อยู่นู่นใช่ไหมเดี๋ยวกูไปรอให้มา
อ่าตอนนี้มันกำลังตามล่าคนอื่นอยู่
ด้วยใจกู ไม่ใช่ทางนี้ทางเดิม นี้ทางนี้ทางนี้ กูไปช่วยไป
ใจเย็นนะแต่เพิ่งมา
เฮ้ยมึงขึ้นบนใช่ไหม มึงขึ้นบนใช่ไหมครับน้อง
อืม
เหี้ยเปิร์ทำงานครับเปิร์ทำงาน รอให้กูรอให้
อืม
นี่นี่นี่กูกูช่วยกูกูช่วย
รู้เก่ง
มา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 หากูมาหากูมาเฮ้ย
ไม่หาไม่หา
ไม่ฆ่าเว้ย
เออนัดไปบอดี้บอดี้เพื่อนหน่อยบอดี้เพื่อนหน่อยบอดี้การ์ดเพื่อน
ไปพลาดดิน้อง พลาดดิน้องพลาดดิน้อง
ได้ไหมเป็นไง อุ้ย
มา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 หากูมา
เดี๋ยวเราหาเพื่อนอีกแกน้อง
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
เดี๋ยวเราหาเพื่อนอีกเพื่อนดูแต่รักษาแผลโอ้ โอ้
กูจะตายไปด้วย
นัดอ่าตกลงไปช่วยเขาหรือ <laughs> ไม่ฆ่าเขา
<laughs> เกิด
<laughs>
แม่งมาทางนี้แน่นอนเลย โอ้มันไปนู่น ทำไมรอบนี้แม่งมีแต่จุ๊กเยอะ
เออไม่ปั่นไฟกันเลยเนาะ
กูไม่ได้ปั่นแล้วไอ้เหี้ยกูจุ๊กอย่างเดียวแล้ว
อ่าดูกันแล้วมันอยู่กันแค่เนี้ยมันอยู่กันแค่เนี้ย
เดี๋ยวกูช่วยมาเพื่อนเพื่อนยากเว้ย เพื่อนยากเว้ยกูช่วยมา นี่มานี่มานี่มาหากูมาหากู นี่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 ฟันกูฟันกูฟันกู
เออ
เอามึงไม่ให้มันฟันทำไม
<laughs>
มึงเอ้ย
ไม่ไม่โดนด้วยประเด็นไม่โดนด้วย
เหี้ย
โอ้โห
ล้มเลย
โอ้โห โดนฆ่าแล้วตรงนั้นด้วย
อะไรนะ ไม่ใช่มันเดินอ้อมมาหากูแล้ว ไม่น่าไม่น่าทันละ เหี้ยว่าละ
เออนัด
ตรงนี้
อ่าแกจะซ่อนในตู้แล้วก็รอเปิดประตูก็ได้นะ
หาตู้กันหาตู้กัน ไอ้เหี้ยแล้วกูกู เฮ้ย นี่มัน ใครวะ
อันนี้ฆาตกรกำลังอยู่ในเพื่อนในคฤหาสน์ อ่ะปั่นไฟเลยปั่นไฟเลย
กูยังหาไม่เจอเลยครับ แล้วแถมกูบาดเจ็บด้วยไอ้เหี้ยเหลือสองคน
อ่ะ ตรงนี้ไม่ฆาตกรนะ
มันเหลือแค่ไอ้เหี้ยละ
ซ่อนในตู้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 
เอางองไว้ สวย ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วกูบาดเจ็บอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
ซ่อนในตู้เลยก็ได้ เพราะว่าช่วยเพื่อนไม่น่าทันนะ
โอ้โหตรงนู้นด้วย เอาไงเอากันวะ
โอกาสชนะนี่น้อยมากเลยนะ ด้านหลัง
โอ้ยทางขึ้นไม่รู้
ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เออ ไปแล้วเว้ยพวกมึง ทางนี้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  เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ลงมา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  อย่าหาขึ้นไปนะเว้ย
มา
แม่งลงมาแม่งลงมาหนีก่อนหนีก่อน กูช่วยกูช่วยมา เอา เฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลยกูรอให้มึงนะ กูรอดกูยอดเอามันไปหากู
เออ แม่งแม่งก็เป็นคนดีขนาดนี้วะนัท
เฮ้ยเมื่อกี้ตู้แม่งบอกได้เพิ่งรู้ เพราะว่ากูยังไม่เคยโดนแขวนไงรอบนี้ เดี๋ยวลองดิ้นให้หลุดเลย รอบนี้กูยังไม่เคยโดนแขวน เฮ้ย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 ไอ้กูคานให้ก่อน เหี้ยเลือดหกเป็นบูเบอร์ไอ้นี่เลยอะไรนะแฟนต้า เฮ้ยเพื่อน
อ่าเพื่อนหอบฆาตกรมาด้วยครับ
แม่งมาฮะ มึงอย่ายิวนะ ไอ้เหี้ยมันมา มึงอย่า อย่า โอ้ยสวยพี่สวยแม่ง ไม่น่ารอดหรอกกูอ่ะ
เอาหลุดรอบแล้วเนาะ
มึงไม่น่าช่วยกูเลย
ประเด็นคือฆาตกรฟันไม่โดนไง
มาแขวนกูมาแขวนกู
แต่คนนี้คือเขาก็จุกเก่งอยู่อะ
นอน
<laughs> พลิกเนี่ยนะ
แม่งกูว่าที่แขวนไม่อยู่ตอนนี้แหละกูว่าละ เดี๋ยวเวลาดิ้นแล้วสดิ
ไอ้ยมันอยู่ไหนก่อนมันอยู่ไหนก่อน
อยู่โน่นอยู่โน่นไปทางนู้น
อ๋อโอเค
ต้องพึ่งโชว์เว้ย
แตก
ไม่ได้ละ
ทั้งตี แล้วมันจะเป็นกลายเป็นสวนสว่างเว้ย
ไอ้นี่แตกแล้วครับแม่งตัวพลังจริงเลย
เอา เออก็เหมือนโปรจริงอะ แต่ว่ามันก็คงไม่ใช่หรอกมั้ง
เหี้ยรอบนี้กูจูบเลย
เออเดี๋ยวขอดูรอบต่อไปต่อไป เออแต่ว่าก็มีแต่คนเล่นเก่งๆทั้งนั้นเลยนะ
เดี๋ยวกูยิงก่อน โอ้ยตัวไอ้สัส